สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนค่ะ เพื่อนๆ คะปัจจุบันแล้วเนี่ยประชากรโลกของเรานะคะเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันน้ำจืดที่เราใช้ในการอุปโภคบริโภคกลับลดลงค่ะ ดังนั้นก็เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะที่จะต้องช่วยกันประหยัดค่ะ แล้วก็ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าที่สำคัญนะคะ ต้องช่วยกันอนุรักษ์และดูแลป่าไม้ต้นน้ำให้อยู่คู่กับเราตลอดไปด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปพูดคุยกับนักร้องนักแสดงที่ผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับหนังสั้น และสามารถคว้ารางวัลที่ สาม ในเทศกาลหนังสั้นที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ แล้วชวนเพื่อนๆ ไปชมผลงานหนังสั้นดีๆ ที่สร้างจากไอเดียของผู้กำกับหน้าใหม่ ที่ Bioscope Theater ในช่วง Teen Style และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์และเรื่องราวโดนใจวัยทีน ที่อุทยานการเรียนรู้ TK park
และในช่วง Teen Talent วันนี้นะคะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆ มาพูดคุยกับผู้สร้างหนังสั้นคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเราเคยรู้จักเขาในฐานะของนักร้องและนักแสดงชื่อดัง และในวันนี้ค่ะค้นพบตัวเองและสามารถสร้างผลงานดีๆ ได้ จนสามารถคว้ารางวัลที่ สาม ของเทศกาลหนังสั้นที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้มาได้ พี่โมดปราโมทแสงสอนค่ะ
Teen Talent
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห พี่โมดห่างหายต้องบอกว่าหน้าจากวงการโทรทัศน์ไปนานเลย ไปทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้ทำไมถึงไม่มีผลงานปรากฏออกแบบให้กับน้องๆบ้างเลยมีคนบ่นคิดถึงเยอะเลยนะ
ก็ไปทำงานที่ที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับก็ทำเรื่องเกี่ยวกับหนังสั้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้พอได้ทำหนังสั้นแล้วก็ได้ได้ไปร่วมงานตามเทศกาลต่างๆก็ได้เดินทางอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขดีก็เลยยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มาเบื้องหน้าเท่าไหร่
อืมค่ะ
ครับ
อย่างนี้พี่โมดไปศึกษาเรื่องของการทำหนังสั้นยังไงคะ เริ่มจากจุดไหนทำไมถึงไปทำได้
คือคือเริ่มเลยจริงๆอะเราเราเคยเราเคยเห็นพี่เปิ้ลนาคอนนะฮะ
อืม ค่ะ
เขาใส่เสื้อหนังสั้น
ค่ะ
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคือเสื้ออะไรเราเราเห็นมันสวยดีเราก็เลยไปถามเขาแล้วพี่เปิ้ลบอกเอ้ยเนี่ยมีเทศกาลหนังสั้นนะที่มูลนิธิหนังไทยเขาจัดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยแบบเอ้ยมีมีมีหนังสั้นด้วยเหรอในในประเทศนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เลยสนใจตอนนั้นคือจุดเริ่มที่ที่ได้เข้าไปดูเทศกาลครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มสนใจว่า หนังสั้นเนี่ยมันคือหนังที่ ที่มีความเป็นส่วนตัวของผู้กำกับสูงมากอะ
ถามถึงคำจำกัดความกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวพี่โมดเองแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้กำกับหนังสั้นคนหนึ่งในตอนนี้เนี่ยคิดว่าจริงๆแล้วหนังสั้นสำหรับตัวพี่โมดเองเนี่ยมันคืออะไร
คุณมีเรื่องสั้นจะเล่าแค่นั้นแล้วก็จบในในความหมายของหนังสั้นได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนาทีคุณเล่าคุณอยากจะเล่าคุณมีเรื่องพล็อตหรือว่าเรื่องที่คุณเขียนมาแค่หนึ่งนาที
ค่ะ
มันก็เป็นหนังสั้น
ค่ะสำหรับพี่โมดนะคะ ก็ต้องโบลิ่งทราบมาด้วยว่าได้ไปเข้าร่วมเทศกาลเอ่อ Asian Short Film Festival ที่ประที่ประเทศเกาหลีใต้เมืองปูซานมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับที่ปูซานครับ
อันนี้คือไปเข้าร่วมได้ยังไงคะ
ครับคือมันเริ่มจากเราเรา search ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วเราก็ไปเจอเทศกาลนี้เราก็เราก็ส่งไป
ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ อันนี้นี่ที่ปูซานนี่คือเป็นครั้งแรกที่ไปเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะถือถือว่าปูซานนี่คือถ้าเป็นเรื่องสื่อนะถือเป็นครั้งแรกที่ที่ได้เข้าร่วมประกวดครับ
ค่ะ อันนั้นคือก่อนก่อนที่จะไปเข้าร่วมนี่คือมีการทำหนังสั้นมานานหรือยังคะหรือว่าทำมาสนใจแล้วก็ทำแล้วก็ไปเลย
เราทำมาสองเรื่องก่อนหน้านั้นครับ
อืมค่ะ
ก็คือเรื่อง Fish Don't Fly เรื่องแรกและเรื่องที่สองคือเรื่อง
ค่ะ
Full Length
เออเรื่องสื่อนี่คือบริษัทว่าได้ไปคว้ารางวัลกลับมาจากการ ต้องบอกเขาร่วมเทศกาลครั้งนั้นด้วย อันนี้นี่คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะทำไมถึงไปคว้ารางวัลมาได้
ใช่ครับ ที่ปูซานนี่ถือว่าโชคดีที่แบบเออเราไปประกวดครั้งแรกแล้วก็คือแบบได้ได้ได้รางวัลได้กำลังใจกลับมาอะไรเงี้ยมันมันเป็นรางวัลที่
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าชื่อชื่อมินซองครับเป็นรางวัลเหมือนเป็นรางวัลสำหรับหนังทดลองหรือว่าหนังที่แบบว่า ดูแล้วแบบว่าประทับใจกรรมการอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับแล้วก็เรื่องสื่อนี่เป็นเรื่องมันเป็นโปรเจกต์ของ เอ่อกระทรวงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับตอนนั้นตอนนั้นเหตุการณ์ครบรอบหนึ่งปีสึนามิพอดีเขาเลยให้ทุนมาทำแล้วเราก็เลยทำเกี่ยวกับเรื่องสึนามิ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วพี่โมดคิดว่าวงการหนังสั้นในในเมืองไทยของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมันนี้
ผมว่าก็ดีขึ้นนะครับเพราะตอนแรกๆนี่จะคนไม่ค่อยรู้จักหนังสั้นเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มจากหลายๆหลายๆหน่วยงานหลายๆมูลนิธิก็มันก็คือจะเริ่มจากมูลนิธิหนังไทยด้วยที่เขาเป็นแบบเหมือนจุดเริ่มต้นเลยสำหรับน้องๆที่อยากจะทำงานศิลปะที่เป็นหนังสั้นอีกแบบหนึ่งแล้วก็แบบได้เข้ามาร่วมประกวดกันแล้วหลังจากนี้ผมผมคิดว่าตอนนี้มันแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันกระจายมากขึ้นแล้วคนก็เริ่มพูดถึงหนังสั้นมากขึ้น
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะพี่โมดค่ะ ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆ เหมือนกับให้เขาเป็นกำลังใจในการที่จะสร้างงานต่อไปหรือเปล่า เพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามีเยาวชนไทยที่สนใจหนังสั้นค่อนข้างเยอะเลย
ถ้าถ้าอยากทำก็ทำ <laughs> หนังสั้นนี่ไม่จำเป็นต้องจะต้อง จะต้องกำกับอย่างเดียวก็ได้ฮะถ้าถ้าน้องคนไหนถนัดเรื่องของการถ่ายภาพหรือเรื่องของการเขียนบทหรือเรื่องของการจัดไฟอะไรก็ ก็น่าจะ ช่วยๆกันได้อะไรเงี้ยฮะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็มีความสุขในการทำหนังสั้นนั่นครับ
ค่ะการค้นพบตัวเองนะคะ การเดินตามความฝันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ต้องการค่ะ เพื่อนๆคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่าสร้างชื่อเสียงให้โด่งดังมากมาย แต่นั่นคือทางที่เราเลือกค่ะ และโบลิ่งเชื่อว่าถ้าเกิดทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย วันหนึ่งเราจะสามารถแสดงศักยภาพของเราให้คนอื่นได้เห็นอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โมดนะคะ ปราโมทแสงสอนมากๆเลยที่มาพูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็หวังว่าจะได้ติดตามผลงานเรื่องปรมาณูต้องทำท่าโหดๆหน่อยปรมาณู
นะฮะ ไม่ไม่โหดขนาดนั้น
อ่าล่ะในเร็วๆนี้นะคะยังไงก็จะรอติดตามผลงานค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้พูดคุยกับคนทำหนังสั้นกันไปแล้วนะคะ และในช่วงหน้าค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆไปชมหนังสั้นดีๆกันด้วย แต่ว่าตอนนี้คุณหมอสติเฟื่องเขารอเราอยู่แล้วค่ะ ในช่วงของ Book Therapy
อืม
คุณหมอคะสวัสดีคะ
สวัส่ดีครับคุณคนไข้
คุณหมอคะนิดนึงค่ะหันซ้ายค่ะหันซ้ายหันซ้าย
หืม ซ้ายครับ
ซ้ายโอ้โหก๊อฟอัคราค่ะ
โอ้
ขวานิดค่ะขวาขวา
ขวาครับ
อนันดาเอเวอริงแฮมค่ะร้องไห้สิคะลองร้องไห้
อือหือ
ดีใจค่ะ ดีใจ หวาดกลัวเยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
โอ้โหคุณคนไข้ครับผมเป็นหมอนะครับไม่ใช่นักแสดงให้คุณมากำกับอย่างนี้เนี่ยอือหือ
ค่ะ โอ้คุณหมอ
อ่ะเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
ค่ะขอโทษทีค่ะคุณหมอขอโทษทีค่ะคืองี้ค่ะคุณหมอ
อืม อืม
ที่หนูมาวันนี้นะคะอยากเป็นคนทำงานเบื้องหลังค่ะความฝันสูงสุดของหนูนะคะคุณหมอ
ครับ
หนูจะเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงค่ะผู้กำกับยอดเยี่ยมรางวัลออสการ์ค่ะ
อืม โอ้ยินดีด้วยนะครับอื
เยี่ยมไหมคะคุณหมอ แต่หนูนะคะติดอยู่อย่างเดียวเลยค่ะคุณหมอหนูอยากจะทำหนังที่ดูแปลกแหวกแนวแตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ
ม อ
ทำไงดีนะคะคุณหมอ
ื ม ไม่ต้องห่วงครับหมอมีวิธีครับผม
ยังไงคะคุณหมอ่
นี นี่ครับเอ๊ะ The Master Film Virus ครับผม
อ้าวแล้วมันเยี่ยมยังไงคะคุณหมอ
อื ม เป็นหนังสือโดยอาจารย์ทรงยศแววหงส์ครับผม
โอ้
ซึ่งรวบรวมบทวิจารณ์ของ แปด ภาพยนตร์ แปด ผู้กำกับระดับปรมาจารย์สร้างหนังมาอย่างโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ครับผม
อย่างนี้เดี๋ยวต้องยืมไปแล้วล่ะค่ะ
ได้ครับ
คุณหมอนี่เป็นพ่อพระมาป่นจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อืมแหมไม่เป็นไรครับหมอยินดีครับอืม
ค่ะ กลับก่อนแล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
หากเพื่อนๆสนใจเรื่องเบื้องหลังภาพยนตร์และมีความฝันอยากจะเป็นผู้กำกับอย่าลืมอ่าน Eight The Master Film Virus นะครับ